นานๆทีจะได้เล่น mage อันนี้ผมกดกัน สี่ คนพร้อมกับให้แชทโลกมาเล่น offlane อีกหนึ่งคน ก็ขอเลือกเป็น Ilumia เพราะว่ามันทำจังหวะให้คาเฟ่เฮเลนได้เดินเล่นแบบสบายๆหน่อย แล้วขอบอกไว้เลยว่าเกมนี้ main Ilumia อย่าเพิ่งกำหมัดเพิ่งเริ่มมาไม่ทันไรคาเฟ่ตัวโปรของเราก็เอาหน้าไถแอนเน็ตแบบไม่พักด้วยความที่ Ilumia ของเราเดินค่อนข้างช้าก็เลยต้อง flicker เข้าไปพร้อมกับ stun แล้วก็ stun อีกหนึ่งทีแล้วคาเฟ่ของเราก็เก็บไปสอง kill ตั้งแต่ต้นเกมและในระหว่างที่รอ Abyssal Dragon เกิดก็มา fight กันนัวๆอยู่ที่ป่าเลนบนของทีมคู่ต่อสู้ก็มี Coming Soon เข้ามาเกาหลังเราเราก็เลยสะบัดบ๊อบแล้วก็ทำให้คาเฟ่ของเราเก็บไปอีกหนึ่ง kill แล้วเหมือนเกมจะได้เปรียบเพราะเรานำตั้งแต่ต้นเกม หลังจากที่มังกรเกิดก็ทำให้ทีมเรามีปัญหาไอ้กันหน้ามังกรแบบเลือดไม่ค่อยพร้อมแล้วฟอร์เรนที่วิ่งขึ้นมาก็เก็บเฮเลนเราไปได้ ทีมนั้นก็ยังได้มังกรไปอีกคิวเลนก็ได้ shutdown คาเฟนี่ตัวโปรของเรา เอช พี ค่อนข้าง low ก็เลยมาแอบ warp กลับบ้านหลังจากที่กำลัง warp พร้อมกับดูของทีมคู่ต่อสู้ไปพลางๆเน็ตก็มาปล่อยพายุแล้วก็เก็บอ้อยของสิทธิ์บัวขาวไปได้อีกหยานที่จะมาล้างแค้นก็โดนเก็บไปอีกหนึ่งคนทำให้เกมเริ่มกลับมาทรงๆอีกครั้ง แล้วถ้าเราดูใน minimap ดีๆจะเห็นว่า เอช พี อลิสค่อนข้าง low ก็รีบวิ่งกลับมารับ wave กลางพร้อมกับรีบให้เลเวลสี่แล้วก็กด ulti อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็ส่งอลิสกลับบ่อโดยไม่ต้อง warp แล้ววิญญาณ fighter tank ก็เข้าสิงเห็นมุมหน้าเล่นหน่อยก็ flicker เข้าไปพร้อมกับ stun แบบสวยๆ ก็สะบัดบ๊อบพร้อมกับแทงป้อม แล้วหลังจากนั้นก็กดแข็งทำให้เฮเลนของเราต้องรับป้อมอยู่คนเดียว แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ป้อมพร้อมกับเก็บไปอีกสอง kill แต่ก็เสียเฮเลนตัวตึงไปคาเฟ่ยังเดินเล่นอยู่ก็เลยหามุมทำจังหวะให้ แล้วอยู่ดีๆเทวนาถก็ flick เข้ามา ulti เราก็เลยส่งเทวนาถลอยไปสองที แล้วคาเฟ่ก็เก็บ kill เทวนาถไปได้ แล้วลองกด ulti เล่นๆดูก็เลยเห็นว่าเทลอยู่คนเดียว ผมกับอ้อยก็เลี้ยวขึ้นมาที่เลนบนแล้วก็เก็บเทวนาถไปได้ แล้วตรงนี้อยู่ดีๆก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกอยู่ดีๆฟอร์เรนก็ ulti เข้ามาก็เลยกด ulti พร้อมกับ stun แนวหลังไปอีกสองที คาเฟ่ของเราก็เก็บฟอร์เรนไปได้อีก ก็เลยทำให้ทีมเราได้ป้อมสองของเลนกลางไปได้ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเอา object เพิ่มเติม แล้วก็กะว่าจะมาเอาสอง buff ทั้ง Dark ทั้งมังกร อยู่ดีๆคิวเลนมาจากไหนไม่รู้ก็เลยเก็บคิวเลนไปได้แล้วหลังจากที่ทีมเราได้เปรียบก็เลยแยกกันไปเป็นสองกลุ่ม ผมกับหยานก็ได้เดินตามฟอร์เรนไป อ้อยคาเฟ่เฮเลนก็เดินไปไล่แนวหลังของทีมนั้นความที่เป็นห่วงหยานก็เลย flicker เข้าไปแล้วก็สะบัดบ๊อบลาดไปหนึ่งที แล้วหลังจากนั้นก็รีบวิ่งมารวมกลุ่มพร้อมกับรีบตีป้อมแล้วก็ชนะไปได้ แต่ไม่ไงก็อย่าลืมกดติดตามเด็กกระบอกกันนะ